พลอยตลกที่ไม่ตลกเหมือนชื่อพลอย sapphire ที่มีหลายสีอยู่ในเม็ดเดียว คนไทยจะเรียกว่าพลอยตลกครับ ฟังดูแล้วก็จะเหมือนเล่นๆตลกตลกๆแต่จริงๆแล้วพลอยตลกเป็นพลอยที่มีเสน่ห์มาก แล้วก็เป็นพลอยที่นิยมเอาไปทำเครื่องประดับมากๆอีกชนิดหนึ่งครับ ซึ่งการที่จะเป็นพลอยตลกก็ต้องเป็นพลอย sapphire ที่มีหลากหลายสีในหนึ่งเม็ด และสีก็ต้องไม่ผสมกันเป็นสีเดียวกันนะครับ และพลอยเม็ดนั้นก็ต้องมีการแบ่งสีหรือว่า color zoning ที่ชัดเจน อย่างเช่นพลอยเม็ดนี้ เม็ดนี้ก็เป็นพลอย bicolor sapphire หรือว่าพลอยตลกน้ำหนัก สองจุดหกเก้า กะรัตจะสังเกตได้ว่าเม็ดนี้ก็มี color zoning ที่ชัดเจน โดยจะเห็นสีเขียวอยู่ตรงกลาง และจะมีสีเหลืองล้อมรอบสีเขียวครับ มีเอกลักษณ์มาก เสน่ห์ของพลอยตลกจะอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละครับ color zoning ในแต่ละเม็ด การวางสีในแต่ละเม็ดแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะออกมาเหมือนกันทุกเม็ด เพราะทั้งหมดเป็นสีจากธรรมชาติ ทำให้มี pattern การวางสีที่หลากหลายและยากที่จะซ้ำกันครับ ซึ่งในพลอยตลกก็จะมีอยู่หลากหลายเฉดสี บางเม็ดเข้ม บางเม็ดอ่อน และด้วยความที่พลอยตลกมีเอกลักษณ์มากๆในแต่ละเม็ด ก็จะไม่ค่อยเห็นพลอยที่เหมือนกัน แล้วก็จะไม่ค่อยเห็นพลอยตลกที่จับคู่เท่าไหร่ครับ เพราะฉะนั้นพลอยตลกจึงเป็นพลอยที่ถ้าเห็นและถูกใจแล้ว อาจจะต้องคว้าเอาไว้ครับ เพราะผมพูดได้เลยว่าไม่มีทางที่คุณจะสามารถหาเม็ดที่เหมือนเม็ดที่คุณถูกใจได้อีกแล้วครับและตอนนี้ที่ร้านก็ได้มีพลอยตลกเข้ามาใหม่ โดย color zoning pattern ของพลอยเม็ดนี้ค่อนข้างสวยมาก คือมีสีเขียวตรงกลางและมีสีเหลืองล้อมรอบครับ และเป็นพลอยที่ผ่านการเจียระไนประกายพิเศษมาแล้วอีกด้วย แน่นอนว่าจะไม่มีเม็ดไหนเหมือนเม็ดนี้อีกแล้วครับ ถ้าคุณสนใจสามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักเข้ามาสอบถามได้ครับ